คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสร้างและเผยแพร่องค์ความรู้ในด้านสังคมศาสตร์ ตลอดจนจัดการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน จากที่เป็นเพียงแผนกวิชาสังคมศาสตร์ สังกัดคณะสหกรณ์และเศรษฐศาสตร์ ก็ได้ยกฐานะมาเป็นคณะเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2517 จนถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว 5 ทศวรรษ
อยากเข้าใจจิตใจและพฤติกรรมของมนุษย์ใช่ไหม
ภาควิชาจิตวิทยา เน้นการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างนักจิตวิทยาที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ และร่วมพัฒนาสังคมอย่างมีคุณค่า
อยากเป็นนักกฎหมายที่ทำให้สังคมดีขึ้นไหม ภาควิชานิติศาสตร์ มุ่งพัฒนาศักยภาพนิสิตให้มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
พร้อมรับใช้สังคมอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพที่สุด
สงสัยไหมว่าอดีตช่วยสร้างอนาคตได้ยังไง
ภาควิชาประวัติศาสตร์ สร้างบัณฑิตที่เข้าใจเรื่องราวของโลก สังคม วัฒนธรรม และการเมือง เรียนรู้จากอดีตเตรียมพร้อมสู่อนาคต
ชอบหาข้อมูลเกี่ยวกับโลกและสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือเปล่า ภาควิชาภูมิศาสตร์สอนให้เราเข้าใจโลกในแบบยั่งยืน ทั้งทางด้านกายภาพ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม พร้อมสร้างโลกนี้ให้ดีขึ้น
อยากเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการบริหารและการปกครองต้องทำยังไง
ภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มุ่งเน้นการสร้างนักบริหารและนักปกครองที่สร้างสรรค์และพร้อมสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน
ถ้าคุณสนใจวัฒนธรรมและพฤติกรรมมนุษย์ ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มุ่งทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของผู้คนที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ในมิติของสังคมและวัฒนธรรม ด้วยระเบียบวิธีที่มีความแจ่มชัดและรัดกุม
คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีหลักสูตรที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอก ที่ครอบคลุมสาขาสังคมศาสตร์ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถาบันทั้งในและต่างประเทศ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และคุณคือผู้ที่จะนำพาสังคมไปข้างหน้า สร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมด้วยสังคมศาสตร์ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายของโลก เสริมสร้างนวัตกรรมทางสังคม และอนาคตที่ยั่งยืน มาสร้างอนาคตไปด้วยกัน กับคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์